สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผมคลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่แพรวพราวนะครับ พี่น้องเพิ่นก็โพสต์แบบสี่ครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องอ่านให้ฟังก่อนเด้อครับพี่น้องเป็นหยังจังดราม่าที่พี่น้องนะครับ แพรวพราวนะครับ เพิ่นก็โพสต์แบบสี่ครับพี่น้องบอกว่า มึงเก่ง มึงสู้ มึงอึด มึงทน สุดๆนะครับ คนเราถ้าผ่านจุดที่แย่ที่สุดไปได้ เดี๋ยวสักพักก็จะมีแต่สิ่งดีๆ ตามเข้ามาเอง อะไรที่เกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นดีเสมอ สิ่งดีๆ คือกำไรชีวิต สิ่งแย่ๆ คือบทเรียน นี่แหละคือชีวิตนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ อ่าแพรวพราวเพิ่นก็โพสต์มาแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้นช็อตฟิวอีหลีครับพี่น้องนะครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับ บางคนบางท่านนะครับ เข้าไปสวนกับแบบซี่ครับพี่น้องนะครับ ท่านนี้นะครับก็บอกว่าพูดเหมือนโดนกระทำประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากที่ เอฟ ซี คนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์ของอ่าแพรวพราวแบบนี้ครับ แพรวพราวถึงขั้นมาคอมเมนต์ตอบทันทีนะครับ บอกว่าคือนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายอ่าคำถามนะครับว่าคืออะไรประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ หลังจากนั้น เอฟ ซี แพรวพราวเนี่ยเดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่มี เอฟ ซี นะครับเข้าไปเอาง่ายๆคือเข้าไปแซ่ละพี่น้องนะครับจัง เอฟ ซี แพรวพราวท่านนี้บอกว่านี่ก็เสือกรู้ดีทุกเรื่อง มึงจะไม่ให้เขามีสิทธิ์พูดอะไรบ้างหรอสันพี่น้องนะครับป๊าดครับพี่น้อง แล้วก็ เอฟ ซี ท่านนี้ก็บอกว่าเสือกไปพร้อมกันนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับบอกว่าเสือกให้มีมารยาทบ้างนะป้านะครับ คนนี้นะครับก็สวนกลับอีกแบบนี้ครับ แน่นอนหลานนะครับพี่น้องป๊าดนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับก็บอกว่าพอได้แล้วป้ารักใครชอบใครอวยคนตัวอวยคนนั้นของตัวเองดีกว่า อย่ามาสร้างบาปทางวาจาให้ตัวเองเลยสันพี่น้องนะครับป๊าดพี่น้องนะครับอ่าแล้วก็คนหนึ่งก็บอกว่าแซะเพื่ออะไรนิสัยน่ายายนะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ของแพรวพราวเนี่ยก็เดือดสุดๆครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่แพรวพราวโพสต์กำลังซึ้งเลยพี่น้องนะครับ แต่ว่าก็มี เอฟ ซี คนนี้เข้าไปฟาดบอกว่าแพรวพราวเนี่ยตีบทอ่าถูกกระทำอีกแล้วประมาณนั่นแหละพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทางแพรวพราวก็เลยบ่พอใจกับพี่น้องเข้าไปฟาดเดือดอ่าอยู่ในเพจของอ่าแพรวพราวเลยนะครับพี่น้องนะครับ เอาข่าวด่วนข่าวดราม่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่แพรวพราวโพสต์แบบสี่นะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารต่างๆมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากอีกรอบนึงคลิปนี้ลาไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ